อ่ะสวัสดีนะคะทุกๆคนเอ่อพอดีพี่นุชกำลังถักตะกร้าอยู่ ก็นึกขึ้นได้ว่าเอ่อมีน้องคนนึงนะคะว่าให้พี่นุชเนี่ยรีวิวเอ่อ ครีมไข่มุกผสมบัวหิมะที่พี่นุชใช้แล้วก็ขายอยู่ด้วยนะคะเอ่อให้รีวิวให้หน่อยนะคะ ก็เลยเออนึกขึ้นได้ก็เลยจับมา คือวันนี้พี่นุชอยู่บ้านไม่ได้ออกไปไหนนะคะ ก็คือทาล้างหน้าล้างหน้าด้วยน้ำเปล่าแล้วก็ทาครีมไข่มุกตัวนี้ตัวเดียวนะคะเอ่อยังไม่ได้ทากันแดดเพราะว่าวันนี้ เหมือนไม่ค่อยมีแดดเหมือนฝนจะตกแล้วพี่นุชนั่งถักตะกร้าสานตะกร้าเอ่อผักผักเขาเรียกอะไรนะผักปอดอยู่ในบ้านไม่ได้ไปไหน ก็เลยเนี่ยทาครีมไข่มุกตัวเดียวเอ่อ จะบอกว่าตัวเนี้ยนะคะ เป็นตัวที่ขายดีมายาวนานตัวพี่นุชเองเนี่ยขายมาจากสิบปีละ ส่วนเอ่อแม่พี่นุชเนี่ยใช้มาตั้งแต่สมัยสาวๆเลย ก็ยี่สิบสามสิบปีได้แล้วเนาะเออประมาณประมาณยี่สิบประมาณสามสิบปีได้แล้วแหละเออนะตัวเนี้ยนะคะของแท้นะคะจะเป็นตัวที่นำเข้านะคะ มีบริษัทไทยนำเข้ามานะคะ ไม่ได้ผลิตในไทยนะคะอ่ะส่วนผสมนะคะที่ทำให้ตัวเนี้ยขายขายดีขายได้มาอย่างยาวนาน ไม่ว่าจะมีครีมร้อยพันตามกระแสมายังไงนะคะ ส่วนใหญ่ลูกค้าก็จะกลับมา ใช้ครีมตัวนี้เหมือนเดิมนะคะ เพราะว่าตัวนี้นะคะ ส่วนผสมหลักก็คือเอ่อสารสกัดจากดอกบัวหิมะนะคะ ที่มีความเอ่อเขาเรียกอะไรคุณสมบัตินะคะสรรพคุณช่วยปลอบประโลมผิวนะคะ ไม่ว่าผิวคุณจะอ่อนบางแพ้ง่าย หรือว่าแพ้อะไรมาก็สามารถที่จะใช้ครีมบัวหิมะตัวนี้ได้นะคะ แต่เน้นย้ำว่าต้องเป็นของแท้เท่านั้นนะคะ ถ้าอยากได้ของแท้นะคะ ติดต่อทักถามพี่นุชถ้าที่อื่นพี่นุชไม่รู้นะคะ แต่ถ้าเอ่ออยากได้ของแท้ทักมาหาพี่นุชเพราะว่าพี่นุชใช้เองด้วยนะคะ ใช้เองด้วยเพราะฉะนั้นพี่ไม่กล้าขายของเลียนแบบนะคะ นี่เนื้อครีมจะเป็นแบบนี้นะคะ จะเป็นสีเอ่อออกเหลืองนวลๆอ่อนๆนะคะ สีอ่อนๆกลิ่นหอมนะคะกลิ่นหอมเหมาะกับทุกสภาพผิวนะคะ เป็นมิตรกับทุกสภาพผิวนะคะ เนื้อของแท้เวลาสัมผัสลงสู่ผิวเนี่ยนะคะ เขาจะมีความเอ่อเย็นนิดๆนะคะ นั่นเป็นคุณสมบัติของบัวหิมะนะคะ ที่ช่วยเอ่อลดอาการอักเสบระคายเคืองต่างๆของผิวได้ ไม่ว่าคุณจะมีปัญหาสิวนะคะ สิวเอ่อผิวแพ้ผื่นแพ้อะไรต่างๆเนี่ยตัวนี้จะช่วยได้ดีเลยนะคะ จะช่วยได้ดีเลยเห็นไหมเนี่ยพี่นุชเกลี่ยนิดเดียวขนาดทาไปแล้วรอบนึงนะคะ เมื่อเช้าเกลี่ยนิดเดียวเนี่ยเห็นไหมคะซึมลงสู่ผิวเกลี้ยงเลยเห็นไหมเนื้อครีมของแท้จะต้องเป็นแบบนี้นะคะ เนื้อครีมไข่มุกของแท้จะต้องเป็นแบบนี้นะคะเอ่อจะไม่มีเป็นแป้งเป็นคราบขาวค้างอยู่บนผิวอะไรอย่างนี้ไม่มีนะคะ ไม่มีแน่นอนนะคะ ตัวนี้นะคะกระปุกละหนึ่งร้อยบาทนะคะ ปริมาณยี่สิบกรัม เห็นกระปุกเล็กๆแบบนี้นะคะ ใช้ได้เดือนกว่าถึงสองเดือนแล้วแต่ปริมาณที่ทาในนี้นะคะ ในกระปุกนี้นะคะยี่สิบกรัมนะคะ ในกระปุกนี้เห็นกระปุกเล็กๆแบบนี้ มันมีครีมเต็มกระปุกเลยนี่เต็มกระปุกแบบนี้เลยนะคะ ไม่มีอะไรยัดไส้ข้างในแน่นอนนะคะ คุณใช้ได้ยาวๆนะคะหนึ่งร้อยบาท จะดีกว่าไหมถ้าไปซื้อตามร้านสะดวกซื้อที่เอ่อซองละสี่สิบเก้า ห้าสิบอะไรอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วใช้ได้ไม่กี่วันก็หมด ตัวนี้คุ้มกว่าแน่นอนนะคะ ตัดสินใจในยุคเศรษฐกิจแบบนี้นะคะ ติดต่อทักถามพี่นุชที่เบอร์ตรงนี้ได้เลย ได้ของแท้แน่นอนนะคะ ได้ของแท้แน่นอน และผิวคุณจะค่อยๆดีขึ้นนะคะ แบบนี้จากหน้าที่เนี่ยพี่นุชเมื่อก่อนหน้าเป็นแบบนี้เลย ดูไม่ได้นะคะ หน้าดูไม่ได้กลายมาเป็นเออเป็นผู้เป็นคนขึ้นมานะคะ แต่ต้องบอกก่อนว่าไม่ได้ว่าใช้สามวันเจ็ดวันแล้วใสแบบนี้เลยไม่ใช่นะคะ จะต้องใช้ระยะเวลา ถ้าจำไม่ผิดพี่นุชโอ้มันนานแล้วเนาะหลายปีแล้ว ก็คือตอนนั้นเนี่ยกว่าที่ฝ้าจะแบบจางลงไปจนมีคนทักเนี่ยน่าจะประมาณสามเดือน แต่ถ้าคุณใช้แล้วผิวมันกลับมาได้อย่างนี้นะคะ ก็ลงทุนเถอะดีกว่าไปสเปะสปะกับอะไรที่แบบมันว่องไวและทำให้คุณ เอ่อต้องกลับมามีปัญหาเหมือนเดิมหรือหนักกว่าเดิมนะคะ ตัวนี้นะคะกระปุกละหนึ่งร้อยบาท ตอนนี้มีโปรโมชั่นนะคะสองกระปุกขึ้นไปส่งฟรีนะคะสี่กระปุกขึ้นไปมีส่วนลดด้วยนะคะ ทักถามเข้ามาได้เลย